สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๋ครับ
พลครับ
ครับผมพล
โอ้โหวันนี้
วันนี้เราหล่อนะหล่อนะ
มาหล่อนะ
เดี๋ยวครับวันนี้เราธีมของเราว่าไงครับพล
ธีมของเราคือ the body
คือคือ The Body
the body music instrument
Music Instrument
ที่พี่เวทนะครับ Sound Engineer ที่เขาเซตให้มันไปตรงกับที่ Linkin Park ใช้ทัวร์
สวัสดีครับ พวกเราฮนุมาน
ช่างกล้องช่างไฟเลยหรือพนักงานบริษัทข้างๆมายืนเต็มหมดมิยาบิพร้อมถ่ายรูปกับทุกคนด้วยอารมณ์แจ่มใส
ไม่จริงเหรอครับ
อ่าอ่าอ่า
อย่างที่บอกไปคือธีมของเราก็คือ the body music instrument นะครับ
ครับผม
ก็เราจะมาพูดเรื่องของแบบร่างกาย
อืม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 
ที่ทำเครื่องดนตรีได้เบรกแรกเราทำเสียงจากร่างกาย
ครับ ใช่ครับ
อีกอันนึงที่เราจะพูดถึงคือ beatbox
อ่าอันนี้ใหม่มากนะ น่าสนใจนะ
อ่าอันนี้กำลังเป็นที่นิยม
เป็นที่นิยมเดี๋ยวผมมีปรมาจารย์เลยดีกว่า เดี๋ยวจะมาสอนคุณเลยดีกว่าคุณสุเมธกลับมาโชว์ในช่วงแมลงมันไลฟ์ครับ
อ่าฮะ ครับ
แมลงมัน
นี้ก็ลาผู้ชมทุกๆคนไปแล้วกันพบกับพวกเราทุกวันจันทร์ช่อง ห้า หลังข่าวเที่ยงคืนนะครับ กับรายการแมลงมันเดี๋ยวนี้ลาไปกับ เอ็ม วี ปอดแหกของพี่ป้างแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตั้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน ให้มันรู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ รักมันล้นมันเต็มหัวใจ ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ ให้มันรู้ไปในตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า